Boston Dynamics บริษัทผู้ผลิตหุ่นยนต์ชื่อดัง ยื่นฟ้อง Ghost Robotics บริษัทผู้ผลิตหุ่นยนต์อีกรายของสหรัฐอเมริกาว่าได้ทำการละเมิดสิทธิบัตร 7 รายการ โดยหุ่นยนต์สี่ขาของ Ghost Robotics มีชื่อว่า Spirit 40 และ Vision 60 ที่ได้มีการหยิบยืมเทคโนโลยีหลัก รวมไปถึงการขึ้นลงบันไดแบบเดินชิดขวา มาจากหุ่นยนต์ Spot ของ Boston Dynamics โดยสำหรับคำฟ้องของ Boston Dynamics นั้น ระบุให้ Ghost Robotics ทบทวนสิทธิบัตรที่เกี่ยวข้องกับหุ่นยนต์ Spot เมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2020 ภายหลังจากที่ Ghost Robotics นั้นเปิดตัวหุ่นยนต์ Spirit 40 ไปได้ 5 เดือน โดยทาง Boston Dynamics อ้างว่าได้ส่งจดหมายไปถึง 2 ฉบับ เพื่อขอให้ Ghost Robotics นั้นหยุดทำการตลาดหุ่นยนต์สี่ขาดังกล่าว ซึ่งก่อนหน้านี้ Boston Dynamics ก็ได้เน้นไปที่การทำงานวิจัย ก่อนที่จะหันมาพัฒนาและจำหน่ายหุ่นยนต์อย่างจริงจังในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา และมองว่า Ghost Robotics นั้นเป็นภัยคุกคามต่อธุรกิจของตนเอง